สวัสดีค่ะ พวกเราวง Four Eleven จากโรงเรียนสตรีรักชาติสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้พวกเรามีสองบทเพลงที่จะมามอบความสุขให้กับทุกๆคน ในเพลงแรก พวกเราอยากจะฝากไปบอกกับใครสักคนหนึ่งที่มี สองรักค่ะ แต่ก่อนแต่ไรเข้าใจ ว่าการเป็นคนรัก คือเรียนรู้กันและกัน แต่ถ้าใครคนหนึ่งไม่ใช่ตัวจริง ก็คงต้องจากกัน เหมือนอย่างเรื่องเธอกับฉัน คนเธอเคยยอมรับมา ว่าเธอก็เคยพูดถึง ว่าฉันจึงต้องไป แต่มาวันนี้เธอมีเรื่องราวมากมายที่ฟังไม่เข้าใจ ยิ่งฟังยิ่งทรมานฉัน เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉัน เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขามากกว่าไหม ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรัก บอกอย่างนี้ได้ไง อย่าปล่อยให้หวังกันอีกเลยไป สองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจที่ไปเป็นสองรักซึ่งเขาและฉันฝันไปหรือเธอมีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีเธอเอาสักทาง เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉัน เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขามากกว่าไหม ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรักบอกอย่างนี้ได้ไง อย่าปล่อยให้หวังกันอีกเลยอ้าวสองรักฉันรักไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจมีไปตั้งสองรักทั้งเขาและฉันฝันไป หรือเธอมีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาดูมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้หรือสักทีจะเอาพร้อมกันสองรักฉันรักไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจมีไปตั้งสองรักทั้งเขาและฉัน ฝันไป หรือเธอมีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาดูมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้หรือสักทีเธอเอาสักทาง
พวกเราก็ต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี และศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สุพรรณบุรี ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ ดนตรีสามารถสร้างความสุขให้กับพวกเรากับผู้ฟังทุกๆคนนะคะ และทำให้ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยค่ะ ดังนั้นพวกเราอยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนมาเล่นดนตรีไปพร้อมกับพวกเรานะคะ ไปสนุกกันต่อเลยค่ะ
It's me and why yeah it's a go she's hiding เธอคนนี้จะเอาไงดี She looks so อา เธอที่แล้วเธอเดินมาแล้ว Oh she is so shy ลองสักทีเวลาแบบนี้ไม่ใครจะคิดมาตาเธอก็สบตา เมื่อเธอคู่นั้นมันช่างเหลืออารมณ์มันเรา หน้าเธอขยับมา จะทำอย่างไรล่ะทีนี้ Kiss me baby kiss kiss me อย่าไปคิดมากทำตามที่ใจอยาก Kiss me baby kiss kiss me อยากให้เธอปล่อยปล่อยตามหัวใจ รู้สึกตัวที่ตอนนี้มีเธออยู่ข้างกายทนไม่ไหวใจมันก็หาย I'm feeling high มองดูนาฬิกามันคือเวลาที่ฉันคอย ไปกันไหมเธอพักที่ไหนจะไปส่งถึงบ้านสายตามันสบตาเมื่อเธอคู่นั้นมันช่างเหลืออารมณ์มันเรา รักเธอที่อยากมาจะทำอย่างไรล่ะทีนี้ Kiss me baby kiss kiss me อย่าไปคิดมากทำตามที่ใจอยาก Kiss me baby kiss kiss me อยากให้เธอปล่อย Kiss me baby kiss kiss me อย่าไปคิดมากทำตามที่ใจอยาก Kiss me baby kiss kiss me อยากให้เธอ อีโคกีตาร์โซโล่ค่ะ พี่ต้นข้าวเบสโซโล่ค่ะ พร้อมกันมา Kiss me baby kiss kiss me อย่าไปคิดมากทำตามที่ใจอยาก Kiss me baby kiss kiss me อยากให้เธอปล่อย Kiss me baby kiss kiss me อย่าไปคิดมากทำตามที่ใจอยาก Kiss me baby kiss kiss me อ อยากให้เธอปล่อยปล่อยตามหัวใจ ขอเสียงให้กีตาร์โซโล่หน่อยแล้ว Kiss me baby kiss kiss me Kiss me baby kiss kiss me Kiss me baby ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวง Four Eleven นะฮะ
อ่า
เป็นอีกหนึ่งวงนะฮะที่เล่นได้มันมากๆนะฮะ
มาเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์กันนะคะ มามือกลองออกมาเล
เป็นไงบ้างนักร้องนำของเราเหนื่อยไหม
ย โอ้โห ตัวเล็กตัวน้อย
เหนื่อยมากค่ะ
<laughs> สนุกไหม
สนุกค่ะ สนุกมาก
อ่าเหนื่อยแต่สนุกนะ
เออ ตัวเล็กตัวน้อยมานะ
สวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีค่ะ
วง perform ดีมากเลยครับ เล่นกันแบบ ห้าคนแต่แบบดูแน่นแล้วก็ดูภาพรวมบนเวทีแบบสนุกครับ แล้วก็ไม่มีที่ติติอะไรเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ว้าวพี่แชมป์ครับ
เออ เหมือนกันนะก็ยังไม่ได้เขียนเลยเลย คือดูเพลินมากนะครับว่า เก่งครับเยี่ยมนะครับ ก็ขอชื่นชมครับผม ไม่รู้ติอะไรเหมือนกันเล่นดีครับ เล่นดีดีทุกเครื่องเลยนะครับ
พี่อาร์ตเสริม
เก่งทุกเครื่องครับ
อ่ะพี่อาร์ตเสริมอะไรหน่อยไหม
เอ่อ ผมชอบความมั่นใจ เวลาเล่นดนตรีอ่ะคือเอาจริงๆอ่ะมันมันมีจุดติแล้วครับ แต่มันพอพอพอเราดูข้างหน้าเวทีแล้วมัน flow อ่ะ คือเราก็จะมองข้ามสิ่งพวกนี้ไปเลย แต่ ด้วยความที่พี่เป็นมือกลองนะ พี่ จะบอกข้อควรระวังไว้นิดนึง คือ เรื่องสัดส่วนของเวลาเราโซโล่อะมันยัง มันยังแกว่งๆอยู่ นิดหน่อย แต่มันปรับปรุงได้ แต่ส่วนที่เหลือก็โอเคครับ ดูแล้วสนุกชอบตัวน้อยเวลากระโดดมาก ขอบคุณครับ
ขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะครับเอาเดี๋ยวให้วง Four Eleven ไปพักผ่อนก่อนนะฮะ
ไปลุ้นก่อน ไปลุ้นคะแนนก่อนด้านล่างนะคะ
นี่เป็นวงที่คณะกรรมการพูดน้อยที่สุดเลย
โอ้จริงนะคะอ่ะตอนนี้นะคะอย่างที่บอกกันเลยเดินทางมาผ่านไปแล้ว สิบสอง วงด้วยกันเหลืออีกแค่ สอง วงสุดท้าย
เดี๋ยวอ่า
เราก็จะรู้แล้วว่าใครที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงในวันที่ ยี่สิบหก กันบ้าง
ครับผมนะครับมาตอนนี้นะครับกองเชียร์นะครับก็ยังอยู่กันอย่างแบบโอ้โหอุ่นหนาฝา
หนาแน่นหนาแน่น
อบอุ่นมากๆเลยนะครับเห็นภาพบรรยากาศแบบ
เออ